สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำปลาหวานอร่อยๆทานกันค่ะ สูตรแบบเข้มข้นเครื่องจัดเต็ม สามารถทานคู่กับผลไม้รสเปรี้ยวได้ทุกชนิด แค่ตัวอย่างเพื่อนๆน้ำลายสอกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนำหอมแดงแกะเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นซอย หั่นซอยประมาณนี้นะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาก็มาหั่นซอยเหมือนกันค่ะ ก่อนนำมาหั่นซอยก็ต้องล้างน้ำทำความสะอาดเช่นกันค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งเนื้อแห้งมาโขลกให้ละเอียด ความละเอียดก็ประมาณนี้พอค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีตามนี้ค่ะ อัตราส่วนก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำน้ำเชื่อมกัน นำน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บมาเทลงใส่หม้อ ตามด้วยกะปิ และน้ำเปล่าเทลงจนหมดเลยนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง กดยีน้ำตาลและกะปิให้ละลาย แล้วต้มเคี่ยวจนน้ำเดือดประมาณ แปดถึงสิบ นาที เราก็จะได้น้ำตาลเคี่ยวที่เหนียวข้นกำลังพอดี ตอนที่กำลังต้มอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นค่ะ กลิ่นกะปินี่หอมฟุ้งกระจายทั่วห้องเลยค่ะ ขนาดยังไม่ใส่เครื่องก็น้ำลายสอแล้วค่ะ พอเคี่ยวจนได้ที่เราก็ปิดแก๊ส แล้วนำกุ้งที่โขลกไว้มาเทลงใส่ ตามด้วยพริกป่น และน้ำปลา จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นำมาเทใส่ชามแล้วพักให้เย็น ก่อนที่จะปรุงเครื่องส่วนที่เหลือ และเวลาพักให้เย็นความเหนียวหนืดจะมีเพิ่มขึ้น พอพักจนอุ่นหรือเย็นแล้วก็มาปรุงเครื่องส่วนที่เหลือ ใส่หอมแดงซอย พริกแดงจินดาหั่นซอย กุ้งฝอย และกุ้งเสียบ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สีสันหน้าตาน่าทานมากๆ เครื่องก็แบบแน่นๆ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยแซ่บมากๆ สามารถทานคู่กับผลไม้รสเปรี้ยวได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะสดแช่อิ่มหรือหมักดอง ก็สามารถทานได้อร่อยเข้ากันเข้ากัน จะทำกินหรือทำขายก็สามารถทำได้ค่ะ เครื่องแน่นๆแบบนี้รับรองลูกค้าติดใจ ลมขอชิมกับมะม่วงแก้วขมิ้นให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ตอนที่จิ้มยังไม่ยกเข้าปาก ขอบอกว่าน้ำลายสอมากๆ รสชาติเค็มหวานนัวอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ลมลองทำแบบขายแพ็คคู่กับมะม่วงให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เรียงใส่กล่องประมาณนี้ น้ำปลาหวานก็ตักใส่กล่องเล็กๆ เวลารับประทานจะได้สะดวกค่ะ ขอบอกว่าถ้าลูกค้าเห็นน่าทานมากๆ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้ายังไงไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ